แดดดีวันนี้แม่โทมัส ออกมาเดินเล่นนะทุกคน พาทุกคนมาดูวิว กับแม่โทมัส บ้านคนที่เยอรมันนะทุกคน เขาก็จะปลูกอย่างเงี้ยทุกคน มันไม่ใช่หัวเราะนะทุกคนนะเขาเป็นวัฒนธรรมของเขา แม่โทมัสให้ดูเนี่ย ทุกบ้านก็จะประมาณนี้ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่โทมัสพาออกมาเดินเล่นนะทุกคน ชมวิวรอบ หมู่บ้านแม่โทมัสอยู่ตีนเขา ทางโน้นเป็น กระเช้าทุกคน กระเช้าลอยฟ้า อาจจะมองไม่เห็นนะ เดี๋ยวแม่โทมัสจะชวนพ่อโทมัสไปทางนั้นนะ จะขึ้นกระเช้า แต่ว่าแม่โทมัสกลัวความสูงทุกคน มันไม่แพงนะแค่สามสิบเหรียญ ต่อคนหนึ่ง แต่ว่าข้างบนมันก็ ไม่มีอะไรนะ มันจะเป็นพวกคนเขาขึ้นไปเล่นแบบว่า เขาเรียกอะไรนะ ร่มนะทุกคนเล่นร่มบนเขาน่ะ ขึ้นไปแล้วเขาก็จะเล่นร่มลงมาอย่างเงี้ย ขึ้นสายพานแต่แม่โทมัสไม่ได้เล่นร่ม ข้ามถนนรถมา คนก็ออกมาเดินเหมือนแม่โทมัสอะทุกคน ใช่ไหม คนก็ออกมาเดินกับเหมือนแม่โทมัสเลย ดูวิว ดูแม่โทมัสให้ดูนะทุกคนวันนี้ แม่โทมัสให้ทุกคนดู อ่า คนเยอรมันเขาอยู่กันยังไง ทุกคนบ้านช่องเขาเขาอยู่อย่างเงี้ยทุกคน เนี่ย เนี่ย หมู่บ้านเล็กๆนะทุกคน จะสังเกตดูทุกบ้านเขาจะไม่มีเศษกระดาษด้วยทุกคนนะ เขาจะ เขาจะไอ้นี่มากกับพวกขยะ เดี๋ยวไป เดินไปเรื่อยๆนะทุกคนออกกำลังกาย เพราะที่นี่มันมันมันแม่โทมัสจะมาหากาแฟดื่มกับป๋าเหมือนกัน เขาจะปิดกันหมดนะทุกคน ร้านร้านเล็กๆอ่ะร้านกาแฟเล็กๆเขาปิด เขาจะเปิดแต่ในเมือง นอกจากแม่โทมัสจะไปที่กระเช้าน่ะทุกคน เพราะที่นั่นมันได้ได้แน่นอน อุ้ยบ้านหลังนี้สวยจังเลยดูสิโทมัส เห็นไหมทุกคนก็ปลูก ประดับทางขึ้น ที่เป็น ร้านอาหารนะทุกคน เดี๋ยวแม่โทมัสให้ดู พ่อโทมัส นั่ง อาบแดดสักหน่อยนึง
Bitte, bitte, gell?
เดี๋ยวแม่โทมัสก็จะไปเดินนะ
Ja.
พาทุกคนดูวิวบนเขาที่ว่ามีมีกระเช้านะทุกคน แม่โทมัสชวนพ่อโทมัสเดิน ก็จะประมาณหนึ่งกิโลนะทุกคน เนี่ย
Das,
มันก็ ไกลอยู่
das ist, das ist erste Information, die ganze Tag jemand da.
แต่สำหรับ คนที่ชอบเดินก็โอเค แต่แม่โทมัสก็จะเดินนะ ทุกคนถ้าเป็นหน้าหนาวหน้าหิมะแล้วเราก็ไม่สามารถจะเดินได้ทุกคนเราก็จะนั่งแต่ในบ้านอย่างนี้นะ
Wunderschön, also.
นะ โอเคนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดินกับแม่โทมัส เดี๋ยวหากาแฟดื่มกันนะทุกคน อันนี้แม่โทมัสพาออกมาเดินเล่น อาบแสงแดดนะทุกคน เราก็จะไปเดินดู ใส่กระเช้านะทุกคน เนี่ยข้างบนเขาก็เล่น เห็นไหมทุกคนเขาเล่นร่ม ที่เขาขึ้นกระเช้านะ แม่โทมัสให้ดู เขาเล่นร่ม ขึ้นกระเช้าไปแล้วเขาก็ กระโดดลงมานะทุกคนเขาจะมีเครื่องอ่ะ แม่โทมัสอธิบายไม่ถูกนะทุกคน ที่เขาเล่นร่มกันนะเนี่ย วันนี้อากาศดีใช่ไหม เขาเล่นร่มกัน มันจะเป็นเครื่องนะทุกคน แม่โทมัสไม่รู้นะว่าเขาเรียกอะไรแต่แม่โทมัสบอกว่าเป็นเล่นร่มอะทุกคน มันจะเหมือนกับ เครื่องนะทุกคน เครื่องบังคับอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราเดินไปกันทุกคน
Hühnerfahrt, überall ist Hühner. Die wollen alle Geld. Ein Fußgänger Hühnerfahrt. Mama, die, die weiterfahren wollen. Ja. Ich war da nie in Bolsterlang, muss doch Bolsterlang umschauen. Ja.
วิวทุกคน เราเดินขึ้นมาบน บน บนเขานะทุกคนแล้วก็จะพาทุกคนดู อ่ากระ กระเช้า เดี๋ยวจะถามป๋าที่จะขึ้นไหมกระเช้าแต่แม่โทรไม่เอา มันเดินขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งทุกคน วัว ธรรมชาตินะทุกคนนะที่เยอรมัน วิวรัวๆวิวสวยอะทุกคน เดินขึ้นมาสูงแล้วนะทุกคนเหนื่อยเหมือนกัน วิว แต่วิวมองลงไปสวยมากทุกคน นะแม่โทรมาให้ดู ข้างล่างที่ ที่แม่โทมัสเดินนะทุกคน ที่ถ่ายรูปขึ้นมานะ เวลาเรามองลงไปจะประมาณนี้ ป๋ากับโทมัสเดินขึ้นไปแล้วทุกคน ข้างบนนี้มันมีกระเช้า เดี๋ยวแม่เอาแม่โทรมาให้ดู ขึ้นมาแล้วก็จะประมาณนี้ทุกคน บนภูเขา เนี่ย จะมีขายของแบบว่า ของกำนันอะไรเงี้ยของฝาก นะ มันเป็นอีกทางด้านนี้ก็จะเป็นสายพานนะทุกคน ที่คนขึ้นกระเช้าเนี่ยมาเที่ยวเดี๋ยวแม่โทมัสให้ดูค่ะ นะ เขาจะพาคนขึ้นไปบนภูเขานะ นะ ขึ้นไปเล่น อ่า เขาเรียกเล่นอะไรอ่ะ อ่า เล่นร่มนะทุกคน แล้วก็ไปเดินเล่นนอนเล่น อาบแสงแดด กินกาแฟข้างบนอาจจะมีร้านอาหารนะแม่โทมัสว่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องให้โทมัสดูใน Google ว่ามีไหมร้านอาหารข้างบนภูเขา แต่แม่โทมัสคิดว่ามี นี่นะสายพาน ขึ้นมีขึ้นมีลงทุกคน เล็กๆนะทุกคน บริษัทเล็กๆ เดี๋ยววันไหนแม่โทมัสจะชวนอ่าพ่อโทมัสขึ้นเหมือนกันนะโทมัส วันนี้เราไม่ได้ตั้งใจมาขึ้นนะทุกคนมาเดินเล่นเฉยๆ อันนี้แม่โทมัสให้ดูเฉยๆ กระเช้า กระเช้าลอยฟ้า ธรรมชาติมากทุกคน แล้วไปหากาแฟดื่มกับแม่โทมัส พ่อโทมัสรอแม่โทมัสอยู่ ร้อนนะทุกคน เดินเดินเหนื่อยแล้วก็ร้อน <laughs> ใส่ชุดก็จะวามกันแล้วนะ กาแฟนะทุกคน เราก็จะมาหากาแฟดื่มกันเห็นไหมก็ทำโต๊ะทุกคน เอาไม้มาตี แล้วก็ดอกไม้มาวาง สวยงามเลอค่ามากทุกคน เรามาดื่ม ดื่มกาแฟกันทุกคน อ่า โอเค ดื่มกาแฟชมวิวกัน
วิวสวย บรรยากาศดีอ่ะทุกคน นั่งพักผ่อน ชมวิวภูเขากัน แม่โทมัสดื่ม ลาเทียมาเกโต้ พนักงานเสิร์ฟมานะทุกคน แม่โทมัสก็จะปิดเสียง เสียงเพลงเขาดังอ่ะ เพราะว่าแม่โทมัสเจอลิขสิทธิ์ มันก็จะไม่ดีนะทุกคนนะ เราก็จะไม่ ไม่ ไม่มีโฆษณา เราก็จะไม่ได้ ไม่ได้ตรงส่วนนี้ อันนี้แม่โทมัสให้ดูวิวนะทุกคน คลิปนี้แม่โทมัส พาทุกคนมาเดินกับแม่โทมัส เดินชมหมู่บ้านนะทุกคน หมู่บ้านเจ้าเขา แถบบ้านแม่โทมัสอยู่ค่ะทุกคน บรรยากาศดี วิวสวยนะทุกคน วิวเขาหลักล้าน วิวเขาหลักล้านเลย เดี๋ยวแม่โทมัสจะให้ดูอีกด้านหนึ่ง เสียงเพลงนะทุกคน แม่โทมัสปิดเสียงเพลง แล้วแม่โทมัสไม่เปิดนะทุกคน เพราะว่าคลิปนี้แม่โทมัสก็จะเจอนะทุกคน เพราะว่าร้านอาหารนี้เขาเปิดเพลงนะ แม่โทมัสจะปิดเสียงเพลง เราก็จะใช้เป็นไมโครโฟนแทน ก็ผิดพลาดอะไรแม่โทมัสขออภัยด้วยนะในคลิปนี้ แม่โทมัสมาให้ดูวัฒนธรรมของคนเยอรมันนะทุกคน ฤดูร้อนเขาทำกิจกิจกรรมอะไรก็จะประมาณนี้ทุกคนมานั่งดื่มกาแฟ แล้วก็พูดคุยชมวิว อะไรอย่างเงี้ย ช่วงช่วงวันเวลาดีๆ เขาจะออกมานั่งเล่นกันทุกคน วิวสวย แม่โทมัสชอบมากที่นี่ คือมันเมืองเล็กๆ มันนั่งมันก็ไม่ ไม่แออัดนะทุกคน ผู้คนเขาก็ไม่พลุกพล่าน แล้วเราก็สมองเราก็จะไม่ซีเรียส เนี่ยวิวสวยมากทุกคน วิวภูเขา นะทุกคน เห็นไหมฮะ เสน่ห์ของเยอรมันเขาอยู่ตรงนี้อะทุกคน พวกเราอยู่กัน มีภูเขานะทุกคนนะ ดอกไม้เขาก็จะปลูกประดับกันทุกบ้าน ถ้ามีพระนะทุกคนมาประดับ พระนี้เขาเป็นพระแบบว่าคนที่นี่เขาจะเอามาแบบว่าประดับสนามนะทุกคนวางตกแต่งบ้านอะไรอย่างเงี้ยระเบียง ถ้าเป็นบ้านเราเนาะ แม่โทมัสคิดว่าคนเขาคงจะว่า อันนี้คือฝรั่งนะทุกคน คือเขาเป็นรูปภาพปั้นนะทุกคนเป็นพวกพระพวกอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่บ้านเรานี่ก็จะเอามาบูชานะ แม่โทมัสก็เคยซื้อมาทุกคน แต่ที่นี่ว่าคนไทยเขามาเที่ยวที่เนี่ยเขาก็บอกว่าไม่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ย แม่โทมัสก็เลยไม่อะทุกคน พอดี ก็จะมาดื่ม แล้วก็จะกินอาหารนะ พ่อโทมัสก็กินซุปกับโทมัส แล้วแม่โทมัสก็จะกลับบ้านนะทุกคน เดี๋ยวแม่โทมัสขอตัวดื่มลาเตียมาเกียโต้ก่อน แล้วแม่โทมัสก็จะจบคลิปนะทุกคน วิวสวยมาก
เป็นไงบ้างฮะทุกคน วิวสวยไหมแม่โทมัสดื่มกาแฟเสร็จแล้วแม่โทมัสก็จะกลับบ้านนะทุกคน คลิปนี้แม่โทมัสพามาเดินชมวิวบนภูเขา แล้วก็ นั่งอาบแสงแดดกับแม่โทมัสนะทุกคน แม่โทมัสขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของแม่โทมัสขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะทุกคน เดี๋ยวยังไงแม่โทมัสเข้าไปทักทายนะคะเพื่อนใหม่ รอแม่โทมัสแป๊บหนึ่ง ขอบคุณ ทุกกำลังใจค่ะ ขอให้ทุกคนร่ำรวยมีเงินทองทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรง เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าของแม่โทมัสค่ะ บ๊ายบาย โทมัสบ๊ายบายหน่อยสิครับลูก บ๊ายบาย อืมป้าป้าบ๊ายบายหน่อยเร็ว บ๊ายบาย บ๊ายบายฮะโทมัสบ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ เจอกันคลิปหน้า
Verschiedene bei mir noch durch.